ณ เมืองไกรราช ที่อยู่ใกล้กับป่าหิมพานต์ ซึ่งเมืองไกรราชนั้น เป็นเมืองของเหล่ากินนรและกินรี โดยมีท้าวปทุมราชเป็นผู้ปกครองเมือง การเป็นอยู่ของชาวกินนรและกินรีทุกตน ล้วนสุขสบายดี คงจะมีแต่ท้าวปทุมราชเท่านั้นที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นัก และสาเหตุที่ท้าวปทุมราชไม่ค่อยสบายใจ ก็เพราะว่าตัวเขา ได้แอบมีสนมลับๆไว้นางหนึ่ง ซึ่งเป็นกินรีที่สวยงามหยดย้อย แต่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นางกินรีตนนี้มีชื่อว่ากินเรศ และเธอเป็นผู้ที่มักใหญ่ใฝ่สูง มีความต้องการจะขึ้นเป็นใหญ่ เพื่อที่จะอยู่เหนือพระมเหสีของท้าวปทุมราช ที่เป็นแม่ของนางกินรีทั้งเจ็ด แต่ไม่ว่าจะดิ้นรนทำวิธีไหน เธอก็ยังเป็นได้แค่สนมลับๆอยู่อย่างนั้น และระยะหลังมา เธอก็เปลี่ยนความคิดที่จะไปแทนที่พระมเหสี เธอคิดว่าขอแค่ให้ท้าวปทุมราช หลงเธอจนไปไหนไม่รอดก็พอแล้ว และถ้าเธออยากได้อะไรหรือต้องการสิ่งใด ถ้าเธอยังสมหวังอยู่ เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว นางกินเรศนั้นอยากอยู่อย่างสุขสบาย จึงขอให้ท้าวปทุมราช อนุญาตให้เธอนั้นมีนางกำนัลหลายๆตน ไว้คอยดูแลเธอ ซึ่งท้าวปทุมราชก็ไม่ได้ขัดใจอะไรเลย ดังนั้นนางกินเรศ จึงคัดเลือกนางกำนัลมากมาย เพื่อมาคอยปรนนิบัติตน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางรัตนา ที่เป็นกินรีลูกหลานของนางกำนัล ที่ได้สืบเชื้อสาย และทำงานรับใช้อยู่ในเมืองไกรลาสมายาวนานแล้ว รัตนานั้น ก่อนที่จะมาเป็นนางกำนัลให้กับกินเรศ เธอเคยเป็นนางกำนัลของนางมโนรา ที่เป็นลูกสาวคนสุดท้องของท้าวปทุมราชมาก่อน และเธอไม่ได้อยากมารับใช้นางกินเรศเลย แต่ก็มิสามารถหลีกเลี่ยงได้ และต้องจำใจรับใช้นางกินเรศเรื่อยมา ส่วนนางกินเรศนั้น ถ้าอยู่ต่อหน้าท้าวปทุมราช เธอจะเป็นหญิงสาวที่น่ารักอย่างที่สุด เธอทั้งนอบน้อม อ่อนหวาน และช่างเอาอกเอาใจ แต่เมื่อท้าวปทุมราชเสด็จกลับไปแล้ว เธอก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง ที่พูดจาไม่น่ารัก ชอบด่าทอนางกำนัล และชอบทำร้ายทุบตีอีกด้วย ซึ่งทุกตนที่ได้รับใช้เธออยู่นั้น ต่างก็รู้สึกเบื่อหน่าย แต่ก็จำใจอดทนรับใช้กันไป และในวันหนึ่ง ท้าวปทุมราชได้ให้แหวนที่สวยงามแก่นางกินเรศ โดยที่ท้าวปทุมราชได้กำชับให้นางกินเรศดูแลแหวนให้ดี และบอกว่าแหวนชนิดนี้มีอยู่แค่สองวงเท่านั้น ส่วนแหวนอีกวงหนึ่งเขาได้ให้แก่พระมเหสีไว้ เมื่อนางกินเรศได้ฟังก็รู้สึกมีความสุขมาก เพราะทำให้เธอคิดว่าท้าวปทุมราชให้ความสำคัญกับเธอเท่าๆกับพระมเหสี เธอจึงสัญญาว่าจะสวมแหวนไว้ตลอด และจะดูแลแหวนเป็นอย่างดี แต่หลังจากนั้นไม่นาน นางกินเรศก็ทำแหวนหาย เพราะเธอนั้นไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยได้ถอดแหวนวางไปทั่ว และหาไม่เจอว่าไปถอดแหวนวางไว้ตรงไหน พอใกล้ถึงวันที่ท้าวปทุมราชจะมาหา นางกินเรศก็ร้อนใจ เพราะกลัวว่าจะถูกท้าวปทุมราชว่ากล่าว หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่เลวร้าย มากกว่าการถูกว่ากล่าวก็เป็นได้ เธอจึงเกณฑ์นางกำนัลและทหารรับใช้ให้เข้ามาช่วยกันหา แต่สุดท้ายแล้วก็หาแหวนวงนั้นไม่พบ และเธอก็ใส่ร้ายรัตนาว่าขโมยแหวนไป แม้นางกำนัลทั้งหมดจะรู้ดีว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ฝ่ายรัตนาก็ถูกท้าวปทุมราชคาดคั้น ถามหาแหวนวงนั้น แต่เธอก็ปฏิเสธอย่างเดียว เธอรู้ดีว่าที่แหวนหายไป เป็นเพราะกินเรศไม่ดูแลเอาใจใส่ แต่เธอก็พูดอะไรไม่ได้ รัตนาจึงถูกทำโทษ โดยถูกโบยตีไปหลายที จากนั้นเธอก็ถูกไล่ให้ออกไปจากเมืองไกรลาศ และให้ออกไปจากป่าหิมพานต์ด้วย นางรัตนาเสียใจมาก และได้ระหกระเหินเดินออกจากป่าหิมพานต์ เพราะเธอถูกโบยตีจนเจ็บปวดไปทั้งร่างกาย ทำให้เธอนั้นไม่สามารถบินได้ จึงได้แต่เดินอย่างอ่อนล้า และดั้นด้นไปอย่างไม่รู้จุดหมายปลายทาง ในขณะที่รัตนากำลังเดินเพื่อหาทางออกจากป่าหิมพานต์นั้น พรานบุญซึ่งเป็นพรานป่าที่มีวิชาดี และใช้ชีวิตอยู่ในป่าตลอดมา ก็กำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่โดยรอบป่าหิมพานต์ เพราะพรานบุญรู้สึกเบื่อหน่ายป่าในเมืองมนุษย์แล้ว จึงอยากจะเข้าไปท่องเที่ยวในป่าหิมพานต์ดูบ้าง แต่เพราะป่าหิมพานต์นั้น มนุษย์ที่ไม่มีบุญจริงๆจะเข้าไปไม่ได้ ซึ่งพรานบุญก็รู้ดี แต่เพราะอยากจะเข้าไปมาก เขาจึงปักหลักเดินป้วนเปี้ยนเวียนวนไปมาอยู่แถวแถวปากทางเข้าป่าหิมพานต์ จนเวลาผ่านไปนับเดือนแล้ว เขาก็ยังหาทางเข้าไปในป่าหิมพานต์ไม่ได้เลย เอ้ย มันยังไงกันล่ะนี่ ข้าชักจะเหนื่อยแล้วนะ ขอเข้าไปสักหน่อยไม่ได้หรือไร ปัดโธ่ แล้วข้าจะทำอย่างไรดีนะ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พรานบุญจึงได้นั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง และเขาก็คิดออกว่าท่านฤาษีกัสสปะ คงจะพอชี้แนะหนทางที่จะเข้าไปในป่าหิมพานต์ให้กับเขาได้ พรานบุญไม่รอช้า เขารีบลุกขึ้นและเดินไปหาฤาษีกัสสปะในทันที เมื่อไปถึง พรานบุญก็เห็นฤาษีกัสสปะนั่งสมาธิอยู่บนโขดหิน จากนั้นท่านก็ลืมตาขึ้นและถอนหายใจ พร้อมกับพูดพึมพำกับตัวเอง เวรกรรมของเจ้ายังไม่หมดสิ้น รัตนาเอ๋ย พรานบุญที่ได้ยินไม่ชัดเจนนัก เมื่อนั่งลงและยกมือไหว้แล้ว เขาก็ได้ถามไถ่ว่าใครกันที่เวรกรรมยังไม่หมดสิ้น ท่านฤาษีกัสสปะก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย และได้ถามพรานบุญว่าที่มาหานั้น ต้องการให้ช่วยเหลืออะไร พรานบุญได้ทีจึงบอกออกไป ว่าตนนั้นอยากจะเข้าไปในป่าหิมพานต์สักครั้งหนึ่ง จึงอยากขอให้ท่านฤาษีช่วยสักหน่อย เพราะพยายามหาทางเข้าไปแล้วแต่ก็ยังเข้าไปไม่ได้สักที ได้โปรดเถิดท่านฤาษี ข้าต้องการจะเข้าไปสักครั้งหนึ่ง โปรดช่วยข้าที พรานบุญ เจ้าจะได้เข้าไปในป่าหิมพานต์เป็นแน่ และได้เข้าไปถึงสองครั้งด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา หา ท่านว่าอย่างไรนะ ข้าจะได้เข้าไปในป่าหิมพานต์ถึงสองครั้งเชียวหรือ แล้วแล้วเมื่อไหร่ล่ะท่าน เมื่อเจ้ามีเมีย หลังจากนั้นเจ้าก็จะเข้าไปได้ พรานบุญเมื่อได้ยินที่ฤาษีกัสสปะบอก ก็ทั้งงุนงงและดีใจ เพราะตนเองนั้น อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้ว แถมยังไม่ใช่ชายรูปงามอีกด้วย แล้วจะมีหญิงสาวที่ไหนจะมาสนใจ จนถึงขั้นยอมเป็นเมีย พรานบุญนั่งงงอยู่ครู่หนึ่ง แต่พอเงยหน้าจะซักไซ้ถามต่อ ท่านฤาษีกัสสปะก็ได้หายไปแล้ว พรานบุญจึงเดินออกมาและกลับไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบป่าหิมพานต์อีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังเดินเล่นครุ่นคิดอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังมา เมื่อพรานบุญเงี่ยหูฟังทิศทางที่มาของเสียง เขาก็รีบวิ่งออกไปทันที จนไปถึงหน้าชายป่าหิมพานต์ ก็เห็นเป็นผู้ชายสามคนกำลังฉุดกระชากลากถูหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ พรานบุญจึงเข้าไปจัดการกับสามคนนั้น จนพวกมันหนีไป จากนั้นพรานบุญก็เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวที่นอนสลบ และเมื่อพินิจพิจารณาดู จึงได้รู้ด้วยวิชาที่ติดตัวอยู่ ว่าผู้หญิงตรงหน้านั้นเป็นกินรี เอ็งเป็นกินรี และทำไมไม่อยู่ที่เมืองไกรลาดเล่า มาเดินเล่นทำไมนอกป่าหิมพานต์ และหญิงสาวที่พรานบุญช่วยเหลือไว้ก็คือรัตนานั่นเอง ที่ได้เดินออกมาจากป่าหิมพานต์ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา และเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีอายุไม่น้อยแล้ว อีกทั้งท่าทีก็ดูเหมือนพรานป่าที่ตัวโตผมยาวและมีหนวดเครารกครึ้มด้วย ทำให้เธอตกใจและจะวิ่งหนี แต่พรานบุญได้บอกว่าอย่ากลัวเขาเลย เพราะเขาไม่ทำอันตรายใคร และได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้ด้วย เมื่อรัตนาได้ฟังคำบอกของพรานบุญ และเห็นท่าทีที่ไม่ดุร้าย กับรอยยิ้มจริงใจที่พรานบุญยิ้มมาให้ ทำให้เธอเริ่มหายหวาดกลัว และเมื่อพรานบุญถามถึงที่มาที่ไป รัตนาก็ยอมเล่าให้ฟังทั้งหมด และบอกว่าเธอนั้น เกิดและเติบโตที่เมืองไกรลาด เมื่อต้องมาอยู่ที่เมืองมนุษย์ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน พรานบุญจึงบอกให้ไปอยู่ที่กระท่อมของตนเองก่อน และสัญญาว่าเขานั้นจะไม่รบกวนเธอ จนกว่าเธอจะหาที่อยู่ใหม่ได้ และเพราะรัตนาคือคู่ครองของพรานบุญนั่นเอง ทำให้เธอรู้สึกไว้วางใจ จึงได้เดินตามพรานบุญไปที่กระท่อม วันเวลาผ่านไป รัตนาก็ยังคงอยู่ที่กระท่อมของพรานบุญ ส่วนพรานบุญเองก็คอยดูแลเป็นอย่างดี จนรัตนาเริ่มมีใจให้ และไม่นานทั้งคู่ก็ตกลงใจอยู่ด้วยกัน ซึ่งพรานบุญเองเมื่อได้นางรัตนาเป็นเมียแล้ว เขาก็ทั้งรักทั้งหลง เพราะรัตนานั้นเป็นหญิงสาวที่สวยน่ารัก และมีน้ำใจดี อีกทั้งงานบ้านงานเรือนเธอก็ไม่บกพร่อง จึงทำให้พรานบุญทั้งรักทั้งหวงและเกรงใจ แต่หลังจากที่อยู่ด้วยกันได้สักพักหนึ่ง พรานบุญก็คิดถึงสิ่งที่ได้ทำค้างคาไว้ นั่นก็คือการที่เขาจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ เขาจึงปรึกษากับรัตนา แต่รัตนาก็บอกว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ เธอบอกให้พรานบุญหยุดคิด ที่จะเข้าไปในป่าหิมพานต์เสีย ก็ได้ก็ได้ ข้าไม่คิดแล้ว เดี๋ยววันนี้ข้าจะไปหาปลาที่ลำคลองมาให้เองนะ พรานบุญได้สะพายข้องออกเดินไปยังลำคลองใหญ่ แต่พอไปถึง เขาก็ไม่ได้ออกหาปลาตามที่ได้บอกกับรัตนาไว้ แต่เขากลับนั่งครุ่นคิด ว่าจะเข้าไปในป่าหิมพานต์อย่างไรดี พรานบุญนั่งพิงต้นไม้ และครุ่นคิดไปเรื่อยเปื่อยจนเคลิ้มหลับไป และมาสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงพูดคุยกัน อยู่ใกล้ๆกับที่เขานั่งอยู่ พรานบุญพยายามเพ่งมองที่มาของเสียงพูดคุย จนแน่ใจว่าปลาตัวใหญ่ในลำคลอง กำลังพูดคุยนัดแนะ ที่จะว่ายน้ำเข้าไปในป่าหิมพานต์ด้วยกัน พรานบุญเมื่อได้ยินก็ไม่รอช้า เขารีบหย่อนตัวลงน้ำ และว่ายน้ำตามปลาทั้งสองตัวนั้นไปทันที จนกระทั่งหลุดเข้าไปในลำธารของป่าหิมพานต์ และไปโผล่อยู่ใกล้ๆกับสระอโนดาต พรานบุญรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก ที่สามารถเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้แล้ว เขาเลยรีบขึ้นจากน้ำ และเดินชมป่าหิมพานต์ที่สวยงามเหมือนดังสวงสวรรค์ พรานบุญเดินชมดอกไม้ใบหญ้า และผีเสื้อสวยๆ จนได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแว่วมา เมื่อเขาแอบมองดูก็เห็นนางกินรีที่เป็นลูกสาวของท้าวปทุมราชทั้งเจ็ดตน กำลังเล่นน้ำกันอยู่ในสระอโนดาต พรานบุญแอบดูอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็รีบตามหาปลาสองตัว และเห็นพวกมันกำลังว่ายน้ำกลับออกไป เขาเลยจำใจต้องรีบลงน้ำ และว่ายน้ำตามไปห่างๆพอมาโผล่ในลำคลองสายเดิมที่มีข้องใส่ปลาวางอยู่ริมตลิ่ง เขาก็เห็นฤาษีกัสสปะยืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นอย่างไรล่ะพรานบุญ สมใจแล้วหรือไม่ ได้เข้าไปในป่าหิมพานต์แล้วนี่ สวยงามตามคำล่ำลือจริงๆเลยท่าน ได้เป็นบุญตาของข้าจริงๆแต่ข้าแปลกใจอยู่ ว่าทำไมครั้งนี้ข้าถึงเข้าไปได้ ก็เพราะเจ้ามีเมียเป็นกินรีอย่างไรเล่า เจ้าถึงเข้าไปได้ แต่ด้วยบารมีของเมียเจ้า เจ้าจะเข้าไปได้แค่ครั้งเดียว ฤาษีกัสสปะพูดจบก็หายตัวไป ส่วนพรานบุญที่นั่งอยู่นั้น รู้สึกงุนงง เพราะฤาษีกัสสปะเคยบอกว่าเขานั้น จะสามารถเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ถึงสองครั้ง แล้วครั้งที่สองเขาจะเข้าไปได้อย่างไร พรานบุญเดินครุ่นคิด จนถึงกระท่อมของตัวเอง และเห็นรัตนาอยู่กับทหารคนหนึ่ง เมื่อพรานบุญได้พูดคุยกับทหารคนนั้น จึงได้รู้ว่าเป็นทหารคนสนิทของพระสุทน ที่มาส่งข่าวให้พรานบุญนั้น ไปตามหานางกินรีที่ชื่อมโนราในป่าหิมพานต์ แม้รัตนาจะเอ่ยห้ามปรามว่าอย่าเข้าไปในป่าหิมพานต์อีกเลย แต่พรานบุญก็อยากจะเข้าไปจับตัวนางมโนราให้กับพระสุทน เพราะคิดว่าเมื่อส่งตัวนางมโนราให้พระสุทนแล้ว เขาก็จะได้รับเงินทองมากมาย พอที่จะให้รัตนาเมียรักอยู่อย่างสุขสบายได้ พรานบุญจึงรับคำทหาร และกำชับให้รัตนาดูแลตัวเองให้ดี ส่วนตัวเขาก็ได้รีบไปหาฤาษีกัสสปะเพื่อขอคำแนะนำ เมื่อท่านฤาษีกัสสปะรู้เรื่องทุกอย่าง ก็ได้บอกให้พรานบุญไปขอยืมบ่วงบาศจากพญานาคราช เพราะมีเพียงบ่วงบาศเท่านั้น ที่จะจับตัวนางมโนราได้ จากนั้นพรานบุญก็ได้เดินทางไปหาพญานาคราช เมื่อได้บ่วงบาศมาแล้ว แต่เขาก็ยังหาทางเข้าไปในป่าหิมพานต์ไม่ได้ จนท่านฤาษีได้เปิดทางให้ และบอกให้พรานบุญรีบเข้าไปในป่าหิมพานต์ เสร็จแล้วก็ให้รีบกลับออกมาโดยเร็วที่สุด พรานบุญรีบเข้าไปในป่าหิมพานต์ และรอให้นางกินรีทั้งเจ็ดมาเล่นน้ำที่สระอโนดาต เมื่อนางกินรีทั้งเจ็ดบินมาเล่นน้ำ พรานบุญก็จับนางมโนราน้องคนสุดท้องมาได้ ซึ่งเป็นคนที่พระสุทนต้องการตัวพอดี เมื่อจับตัวได้โดยที่บ่วงบาศนั้น ได้รัดข้อมือของนางมโนราไว้แน่น พรานบุญก็พานางมโนราออกมาตามทางที่ท่านฤาษีได้เปิดไว้ให้ ในช่วงวินาทีสุดท้ายพอดี พรานบุญนั้นรู้สึกดีใจมากที่จับตัวนางมโนราออกมาได้ ส่วนนางมโนราก็ได้แต่อ้อนวอนขอให้ปล่อยตนกลับไป แต่ท่านฤาษีกัสสปะก็ได้บอก ทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรมของเจ้านะ มโนรา จากนั้นพรานบุญก็ได้พานางมโนราไปขังไว้ที่กระท่อม และบอกให้รัตนาคอยดูแลเธอ รัตนานั้นรู้สึกสงสารนางมโนรามาก เธอจึงพยายามที่จะช่วยเหลือ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะบ่วงบาดรัดแน่นจนไม่สามารถแก้ให้หลุดและหนีไปได้ จากนั้นไม่นาน พรานบุญก็นำตัวนางมโนราไปส่งให้กับพระสุทน และได้เงินทองเป็นรางวัลมามากมาย แต่พอกลับมาถึงกระท่อม พรานบุญก็ถูกรัตนาว่ากล่าวตัดพ้อ ท่านใจร้ายนัก ทำแบบนี้ได้อย่างไรกัน ท่านไม่สงสารนางมโนราหรือ ข้า ข้าเองก็สงสารอยู่นะ แต่ข้าอยากได้รางวัล และเงินทองพวกนี้ เพราะมันจะทำให้เจ้าอยู่อย่างสุขสบายนะรัตนา แต่ข้าไม่ต้องการ เพราะข้าสงสารมโนรา พรานบุญต้องคอยปลอบโยนรัตนาอยู่นานทีเดียว และเล่าให้ฟัง ว่าท่านนางมโนราไม่ใช่คู่ครองของพระสุทน ตนก็ไม่มีทางที่จะจับนางมาได้แน่ เพราะในชาติก่อนนั้น นางมโนราก็คือนางเมรี ส่วนพระสุทนก็คือพระรถเสน ทั้งคู่เป็นคู่ครองกันมาในชาติที่แล้ว พลานบุญบอกกับรัตนา ว่าท่านฤาษีกัสสปะได้เล่าให้เขาฟัง และเขานั้นก็คือคนที่จะต้องนำตัวนางมโนราไปถวายให้กับพระสุทน ซึ่งชะตากรรมมันถูกกำหนดไว้แล้ว ข้าไม่ว่าเองดอก ที่เองว่ากล่าวข้า เพราะข้ารักเอง ข้าเลยรับทำงานนี้ เพื่อจะได้รางวัลมา และทำให้เองได้อยู่อย่างสุขสบาย เมื่อรู้เรื่องทั้งหมด รัตนาก็จำต้องยอมรับ แต่เธอได้ขู่พรานบุญ ว่าถ้าคิดทำแบบนี้อีกเธอจะไม่อยู่ด้วยและจะหนีไปให้พ้น พรานบุญก็ให้สัญญาว่าตนนั้นจะเป็นพรานที่ดี และจะไม่ทำบาปอะไรอีก พร้อมกับจะคอยดูแลรัตนาตลอดไป จากนั้นพรานบุญก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับรัตนา และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข